สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle นะครับวันนี้นะครับข้อความนะครับที่จักรวาลนะครับอยากจะบอกกับคุณนะครับผ่านไพ่ Oracle นะครับที่ผมเลือกได้นะครับก็คือ Shine Your Light นะครับ Shine Your Light นะครับก็คือวันนี้นะครับให้คุณนะครับมีความสุขนะครับกับตัวเองนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับเจอสถานการณ์อะไรก็ตามที่มันเป็น ผลกระทบต่อความรู้สึกนะครับทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ดีทำให้คุณรู้สึกแบบแย่ๆนะครับก็ขอให้คุณลองมองหานะครับแสงสว่างนะครับความดีนะครับหรืออะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในตัวคุณนะครับที่มันเป็นด้านดีๆนะครับแล้วก็ shine your light มันออกมานะครับส่องประกายมันออกมานะครับผ่านความสุขนะครับเสียงหัวเราะนะครับความสนุกสนานนะครับมุมมองการใช้ชีวิตนะครับ ให้มีความสุขนะครับเติมพลังบวกให้ตัวเองนะครับอย่าดึงพลังงานลบออกมานะครับเนี่ยแหละครับที่เป็นข้อความจากจักรวาลเนี่ยจะบอกคุณนะครับ Shine Your Light นะครับหามันให้เจอนะครับแล้วใช้มันในการดำเนินชีวิตนะครับมั่นใจในตัวเองมั่นใจในศักยภาพของตัวเองแล้วก็ พยายามส่งพลังงานดีๆพลังงานบวกนะครับให้กับคนอื่นด้วยนะครับก็เป็นข้อความนะครับวันนี้นะครับสำหรับ Daily Pick a Card นะครับสำหรับทุกคนนะครับที่จักรวาลอยากจะบอกคุณนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากติดตามกันในคลิปถัดไปนะครับถ้าใครสนใจก็ไปดูในช่องได้นะครับ Quantum The Oracle นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ